สวัสดีนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาพร้อมกันด้วยหัวข้อแรนดอมที่ชื่อว่า คนบ้าอำนาจบางคนรู้สึกว่าคุณนี่โคตรล้มข่มเหงได้ลำบากมาก โคตรมีความทรหดอดทน ไม่หายไม่จมค่ะไปกับสิ่งใด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานในหน้าไพ่วันนี้มีสิ่งใดอยากที่จะบอกหรือว่าอัปเดตกับทุกท่านบ้าง The Lovers สำหรับบางคนนะคะแรนดอมในวันนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของความรัก อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่าก่อนที่ตัวของคุณเองอะเคยต้องอยู่ภายใต้โอวาทหรือว่าภายใต้อำนาจของเขา อาจจะเป็นพลังงานของ narcissist โดยเฉพาะ narcissist ที่เป็น covert narcissist หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคนเรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณกับคนรักเก่าในอดีต หรือ ใครก็แล้วแต่ค่ะ ในอดีต ในปัจจุบันหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญอยู่ ในช่วงแรกๆนะคะ สิ่งที่เขาเข้ามามันคือความรู้สึกที่เป็นมิตรภาพ ความรู้สึกที่เขาดู nice เขาดูดี เขาดูโอเคมากๆ พลังงานเนี้ยค่ะ คือมันขึ้นมาชัดเจนว่าเป็นพลังงานของ covert narcissist หรือว่า narcissist ที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนออกมาในช่วงแรก แต่ช่วงแรกอ่ะอาจจะใช้กลวิธีของการ love bombing ก่อน คือทำให้รัก ทำให้หลง ทำให้ตายใจ แล้วไม่ได้มาใน way ที่แบบว่าจะเจ้าชู้หรืออะไรขนาดนั้นด้วยนะ คือมาใน way ที่มันคาดการไม่ถึง แต่พอสักระยะเวลาหนึ่งอ่ะ เขาจะทำให้คุณหรือว่าใครบางคนรู้สึกมิอาจที่จะถอนตัวกับเขาได้ มันเหมือนรักไปแล้ว ชอบไปแล้ว หลงไปแล้ว แล้วณโมเมนต์นั้น มันถอนตัวได้ยาก ใครก็แล้วแต่ที่มาในรูปแบบของ คนดีอะนะคะ มาในรูปแบบของคนดีในช่วงแรกๆ ซึ่งมันเด่นในเรื่องราวของความรักมากๆ แต่พอช่วงหลัง คุณเริ่มรู้สึกแปลกๆ ในช่วงหลังอะคุณเริ่มรู้สึกแปลกๆ หลายท่านคือไหวตัวทัน แล้วก็ ตีตัวออกมา พลังของ covert narcissist ที่เขาหลบในเหล่านี้ เขาจะรู้สึกว่า มันเหมือนสูญเสียอำนาจอะมันเหมือนสูญเสียอำนาจ แล้วในทุกครั้งที่เขาพยายามที่จะทำให้คุณกลืนไปกับเขา ทำตามคำสั่งของเขา โดยที่เขาใช้จิตวิทยาแบบขั้นสูงมาก ไม่ใช่จิตวิทยาในระดับแบบธรรมดาทั่วไป แต่ใช้จิตวิทยาที่มันลึกลงไปมากๆอ่ะ ทำให้รักทำให้หลงก็คือ love bombing นะ love bombing เหมือนที่หลายคนเคยได้ยินนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็อาจจะแสดงสิ่งที่มันเป็นนิสัยใจคอที่แท้จริงออกมา ณ ปัจจุบันเขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำเท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาก็มิอาจที่จะมากำหนด หนทางเดินในการใช้ชีวิตของคุณได้ หลายท่านต้องบอกตามตรงว่าคุณอาจจะก้าวเดินออกมาจากเขาเหล่านั้นแล้ว สตอรี่หรือว่าเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตสำหรับบางคน บางคนอาจจะเป็นอดีตที่ยาวนานมาแล้ว แต่บางคนอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากสถานการณ์เหล่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาควบคุมยากควบคุมลำบาก ถึงแม้เขาจะพยายามที่จะควบคุมสักแค่ไหนก็ตาม ปัจจุบันเนี้ยคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ ทำให้เขามองเห็นได้อะ แล้วคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่พยายามที่จะไปเอาอกเอาใจหรือว่าแคร์เขาเหมือนกับเมื่อก่อน คุณอยู่ในที่ในทางของตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ในทางของตัวเอง อยู่ใน safe zone ของตัวเอง อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้คุณเกิดความทุกข์อะ อยู่ในจุดของความนิ่ง อยู่ในจุดของความสงบของตัวเอง มันเหมือนกับตรงนี้เป็นคล้ายๆเหมือนคล้ายๆแวมไพร์หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะ ที่ไปนอนอยู่ในโรงความหมายเนี่ยคือการเก็บตัว มันคือการเก็บตัว แล้วพอคุณออกมาจากจุดที่คุณเก็บตัว เขาเหล่านั้นอาจจะเดินออกไปแล้ว หรืออาจจะไปหาเหยื่อรายใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่แม่หมอรู้สึกได้อะ คือคุณตัดได้เด็ดขาด คุณไม่ให้ใครก็แล้วแต่มามีอำนาจอยู่เหนือ ชีวิตจิตใจอีกต่อไป ไม่ว่าจะใช้กลเม็ดเด็ดพรายแค่ไหนก็ตาม ปัจจุบันนี้หลายคนคือคุณอ่านใจของเขาเหล่านั้นได้ หลายท่านน่ะไม่ได้อยู่ในจุดที่อนุญาตให้เขามาบีบบังคับอะไรมากมายนะ คือจะรู้เร็วหรือว่ารู้ทันทีตั้งแต่ตอนแรก แต่ครั้งแรกที่คุณเจอคนเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะเป็นในวัยเด็กก็ได้สำหรับบางคน ในวัยเด็กอ่ะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่แบบเหมือนประสบการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเพิ่งเจอครั้งแรก แต่พอหลังจากนั้นน่ะ จากบทเรียนในอดีตมันทำให้คุณ มีเซนส์ในการรับรู้ถึงคนที่เป็นแบบเนี้ย ได้ไวมาก ทั้งที่คนที่บ้าอำนาจเหล่านี้ค่ะ เขาไม่ได้แสดงตัวตนออกมาว่าเขาบ้าอำนาจ แต่มันเป็นลักษณะของการบ้าอำนาจที่หลบอยู่ข้างใน ทำให้รักก่อน ทำให้หลงก่อน แต่คุณจะรู้ไต คุณจะจับไตเขาได้ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องราวของการเจอคนเหล่านี้มาก่อนนะคะ คุณอาจจะจับพิรุธหรือว่าจับไต๋ได้ตั้งแต่แรก โอ้ Ten of Swords แล้วบางคนคือเจอมันหนักมากๆ อาจจะเป็นอะไรที่หนักกว่าที่แม่หมอพูดอีก การใช้อำนาจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม ทั้งทางร่างกายจิตใจจิตวิญญาณก็ตาม แต่มันทำให้คุณอะ10ดาบเนี่ยเคยรู้สึกทุกข์ใจหนักๆมาก่อน บางท่านคืออาจจะทุกข์มากๆ ทุกข์จนไม่รู้ว่าจะเดินไปในหนทางใดดี หลายคนเนี่ยอาจจะไปหาหมอดูได้นะ จากไพ่สองใบนี้ที่ขึ้นมาติดกัน หลายคนอาจจะไปหาหมอดู หรือว่าเหมือนมันมีแนวทางอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณ ตาสว่าง หรือมันทำให้คุณ มองเห็นรูปแบบในการใช้ชีวิตที่มันไม่ได้มีอำนาจของเขาเหล่านั้นมาครอบงำ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นออกมาจากอำนาจในการควบคุมของเขาได้ บุคคลเหล่านั้นก็จะสูญเสียอำนาจที่อยู่ในตัวของเขาเอง บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่คิดว่าคุณจะเด็ดขาดหรือว่าชัดเจนขนาดเนี้ย หรือคุณจะต่อต้านเขาขนาดนี้ ในช่วงแรกที่เขามาหาคุณ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะแบบเหมือน easy ง่ายๆ easy easy ง่ายๆ จะสั่งให้ทำอะไรก็ได้ จะบอกให้ทำอะไรก็ได้ แล้วถึงแม้จะพยายามจะใช้อำนาจ ไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่นะคะ มาข่มมาอะไรก็ตาม แต่คุณไปได้เรื่อย คุณไม่ยึดติดอยู่กับที่ใดที่หนึ่ง คุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับคนใดคนหนึ่งณปัจจุบัน แต่คุณมองสิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุขในเชิงของภาพรวมหรือว่าสิ่งที่มันยั่งยืน คนที่มาดูไพ่วันนี้หลายท่านเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีไซคิก เป็นคนที่ มอง คนบ้าอำนาจเหล่านี้ narcissist คนที่บ้าอำนาจ ไม่ว่าจะแสดงออกโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นประเภทหลบในหรืออะไรก็ตาม ค่อนข้างที่จะอ่านออก อ่านเกมได้ทัน แล้วก็ถอยออกมาก่อน คือแยกระหว่างสิ่งที่มันเป็นจิตตัวเอง กับสิ่งที่มันเป็นความคิดของคนอื่นได้ ไม่หลงไหล ได้ปลื้ม หรือจะรู้สึกด้อยค่าตัวของคุณเองจากอำนาจของเขาเหล่านั้น เป็นคนที่แยกจิตได้ เป็นคนที่แยกร่างได้ แยกจิตใจของคุณน่ะ ออกจากสิ่งที่มันเป็นสภาวะแวดล้อมรอบข้างได้ดี หลายท่านที่แม่หมอสังเกตเห็นอีกอันหนึ่ง คุณอาจจะเป็นนักปฏิบัติได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ปลีกวิเวก เป็นคนที่ ปฏิบัติธรรม หรือเป็นคนที่พยายามที่จะไม่ได้ไปยุ่งไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นน่ะอีกต่อไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรใดๆของคุณได้อีกแล้วนะปัจจุบันน่ะ คุณมีแรงคุณมีกำลังที่จะฮึดสู้หรือว่าเดินออกมาจากเขาไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ เขาอะคิดอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรเขาจะทำอย่างไรต่อไปแล้วเขาทำได้หรือไม่ หรือว่ามีสิ่งใดที่ไพ่อยากที่จะบอกอาจจะให้ระวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับ energy ไพ่ค่ะ มีสิ่งใดที่อาจจะควรที่จะระวัง ไว้หรือไม่ต้องระวัง หรือทำอะไรคุณได้หรือไม่ The past a prison อดีตอะมันเป็นเหมือนคุก Bitterness grudge refusal to let go มันเป็นเพียงแค่อดีตอะค่ะสิ่งที่คุณได้เจอเหล่านี้ค่ะมันเป็นประสบการณ์เก่าๆในอดีตที่มันเป็นเหมือนเปรียบเสมือนกับการติดคุกทางด้านจิตใจจิตวิญญาณ ถ้าเขายังคงยึดติดกับสิ่งที่มันเป็น เรื่องราวเดิมๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะเขาก็จะจมเขาก็จะติดอยู่แค่กับความคิดเหล่านั้นน่ะแล้วเขาก็จะปล่อยวางมันได้ยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะในทางของคุณน่ะถ้าคุณปล่อยอารมณ์ปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ได้อะสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่ตามมาทำร้ายหรือว่าหลอกหลอนคุณอีกต่อไป Primal Connecting Deep Within ไพ่อะขึ้นมาดีมากนะ คำแนะนำของไพ่แม่หมอมองว่าขึ้นมาดีมาก สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นอดีตก็คือวางมันไว้ในอดีตความทรงจำเก่าๆที่มันขื่นขมนะคะ bitterness เนี่ยที่มันขื่นขมที่เกี่ยวกับคนคนนี้คนที่ใช้อำนาจคนที่บ้าอำนาจหรืออะไรก็แล้วแต่ วางสิ่งนั้นเป็นอดีตมองมันเป็นบทเรียนแต่สิ่งที่คุณทำได้ณปัจจุบันน่ะคือเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ไม่ใช่ว่าให้คุณระมัดระวังตัวเองจนมันแบบเหมือนระแวงหรือว่าตื่นตระหนกนะคะ แต่ใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะในการมองดูสถานการณ์ ว่าสิ่งใด มันได้หรือว่าสิ่งใดมันไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเหมือนจะ ฉันแก้ไขแล้วนะฉันแก้ไขตัวของฉันเองเป็นคนที่โอเคขึ้นแล้วนะ แล้วถ้าคุณอยู่ระหว่างการที่แบบเหมือนตัดสินใจอะว่าจะกลับไปดีหรือไม่จะกลับไปดีหรือไม่แต่ถ้ากลับไปมันก็ยังมีอดีตความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเจอแล้วมันตามหลอกหลอนเนี่ยถ้ากลับไปฉันก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายเหมือนเมื่อก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้ฟังสัญชาตญาณตัวของคุณเองให้มากๆสิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะทำให้คุณ ปลอดภัย จากคนเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นอดีตคนรักเนาะที่มีความ บ้าอำนาจมากๆ religion เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับต้องอยู่ภายใต้กฎ อยู่ภายใต้กติกาทุกสิ่งทุกอย่าง 1 2 3 4 คือมันไม่มีอิสรภาพ ที่จะได้คิดจะได้ทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความคิดของคุณคือผิดหมด เวลาที่คุณออกความคิดเห็นในสิ่งใดก็คือผิดทุกอย่าง แต่ความคิดของเขาอะคือถูกทุกอย่าง บางคนน่ะอาจจะเคยอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นได้แบบความรักได้เหมือนกัน ความรักอะคือเด่น หรือถ้าไม่ใช่ความรักคนรักเก่า ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับใครบางคนที่แบบเหมือนเคร่งมากๆอะ religion เนี่ยอาจจะเหมือนเคร่งอะไรบางอย่างมากๆอะทุกท่าน คือมีระเบียบวินัยโคตรจัดๆ ไม่ใช่ว่าระดับปกติ คือมีระเบียบวินัยจัดๆ ถ้าคุณเคยอยู่ตรงจุดนั้นมาก่อน แล้วมันทำให้คุณทุกข์อะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า ถ้าเขากลับมาใหม่ หรือถ้าเขาทำเหมือนกับว่าเฮ้ยเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ แว็บแรกอะ แว็บแรกที่ตัดความน่าสงสารออกไปนะ แว็บแรกคือหนึ่งคือตัดความน่าสงสารออกไป สองคือตัดความลุ่มหลงในตัวของเขาออกไป แล้วก็มองตามภาพของความเป็นจริงอะ เซนส์แรกของคุณรู้สึกอย่างไร Covert Narcissist หรือว่า Narcissist ที่แบบเก็บไว้ข้างในหลบในเนี่ย จะมี เทคนิคพิเศษ เขาจะมีเทคนิคพิเศษ ที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกหรืออะไรก็แล้วแต่ ในการที่ทำให้ตัวของเขาเองน่าสงสาร เพื่อที่จะเรียกเสียงคะแนน <laughs> หรือว่าเรียกให้คนที่เขาเคยทำร้ายหรือว่าเหยื่อของเขาอะกลับมา เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะควบคุมได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการระมัดระวังในจุดที่มันพอเหมาะพอดีอะยังเป็นอะไรที่สำคัญอยู่ Connecting deep within ก็คือลองถามเสียงที่มันอยู่ข้างในใจของคุณดูว่าแบบ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างไร แล้วอนาคตของฉันน่ะมันจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าเสียงข้างในหัวใจของคุณบอกว่า no ไม่ ถึงแม้เขาจะแสดงภาพที่สวยสดงดงามแค่ไหน เขาจะเปย์แค่ไหนก็ตาม เขาจะบอกว่าเขาปรับปรุงแค่ไหนแล้วก็ตาม เชื่อสัญชาตญาณนั้น นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกชัดเจนมาก เพื่อไม่ให้กลับไปสู่วงจรเดิม เพื่อไม่ให้เป็นการกลับไปสู่วงจรเดิมๆอีกต่อไป แล้วในบางครั้งบางทีนะคะ พลังงานของบุคคลเหล่านี้รู้สึกว่าในหลายครั้งคุณดูเหมือนอ่อนโยน คุณดูเหมือนเขาจะควบคุมบงการคุณได้ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จะสั่งให้ทำอะไรก็คือทำได้ หรือว่าอาจจะพยายามที่จะใช้กลยุทธ์อื่นกลวิธีอื่นก็ตาม แต่มันก็เอาคุณไม่ลงอ่ะ เพราะว่าปัจจุบันคุณลุกมาเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ความรัก อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณน่ะ หัวหน้าหรือใครก็แล้วแต่นะ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ณ ปัจจุบันคือคุณค่อนข้างที่จะฟังสิ่งที่มันเป็นสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ไม่เอาตัวของคุณเองถลำลงไป ในการบ้าอำนาจของเขาอ่ะ ไม่อนุญาตให้เขา ใช้พลังที่คุณมีสูบเลือดสูบเนื้อคุณ เพื่อที่จะสั่งการให้คุณทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่แบบ เขาจัดการ พลังอำนาจในตัวไม่ได้ควบคุมไม่ได้แล้วก็ใช้ในทางที่ผิด โอเคค่ะแม่หมอคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับไพ่ในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะทุกท่านคลิปนี้สวัสดีนะคะ